เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมพร้อมอบรมศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติผ่านระบบวิดีโอทางไกลค่ะ ที่ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมพัฒนาอาชีพผู้สูงอายุชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานเปิดการประชุมพร้อมอบรมศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ ผ่านระบบวิดีโอทางไกล โดยมีนายกันกันนิน นายสุวิทย์คามณีวงศ์ นายกรณพงศ์คงปาน รองนายกเทศมนตรี นายกรกิจกรัญญพิพัฒนพงศ์เลขานุการนายกเทศมนตรี ดร.ไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุล ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ และตัวแทนเจ้าหน้าที่แต่ละกองงาน เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ ตามที่กองยุทธศาสตร์และงบประมาณเทศบาลนครแม่สอด ได้รับนโยบายจากทางคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด ให้นำระบบซ่อมและบริหารปัญหา Traffy Fondue ของศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ หรือ NETTECH มาปรับใช้ในพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด ซึ่งเป็นระบบหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนการทำงานบริหารงานของหน่วยงานภาครัฐให้มีประสิทธิภาพ โดยระบบดังกล่าวทำหน้าที่ในการประสานงาน แจ้งซ่อมแซมจากประชาชน ถึงเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ ด้วยรูปแบบทันสมัย ใช้งานง่าย ช่วยลดปัญหาการสื่อสารผิดพลาด ที่จะนำมาซึ่งการเสียเวลาและสูญเสียต้นทุน พร้อมทั้งสามารถติดตามสถานะงานซ่อมทำให้เห็นข้อมูลง่าย รู้ปัญหาเร็ว ปรับกลยุทธ์ได้ทันเวลา ดังนั้นกองงานยุทธศาสตร์และงบประมาณงานประชาสัมพันธ์ จึงได้จัดการอบรมการใช้งาน Traffy Fondue จึงได้จัดการอบรมการใช้งาน Traffy Fondue สำหรับเทศบาลนครแม่สอด ด้วยวิธีการอบรมทางไกล video conference ขึ้นดังกล่าว